มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ปิ๋มสิพาพี่น้องมาแซ่บๆนัวๆกับตำบักหุ่งค่ะ อืม ป๊าดพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งแบบนัวๆค่ะ นี่ ใส่บักกอกใส่อั่นปูนาดองเนี่ยเราเห็นบ่ ปูนาดองห้วยเมกะถินค่ะพี่น้องค่ะ ใส่กระเทียม กระเทียมโทนดองน้ำ มาบัดนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆนัวๆกับปิ๋มค่ะ แกมเส้นข้าวปุ้น แบบนี้ค่ะ อ่ะเอาปูออกซะก่อนเนาะ อืม แซ่บแฮง แคบหมู ผัก ผักกันจอง ผักคะน้าลวก หวานหวานค่ะ อืม หน่อไม้หน่อขะแนงค่ะ ผักกระถิน กินกับตำบักหุ่งเข้ากันเข้ากัน อืม สดเม็ดกระถินค่ะ นัวค่ะ กระเทียมโทนดองมะเขือเทศแล้วใช่ไหม แคบหมู เกือบลืมค่ะพี่น้อง ยอดผักกูด เข้ากันแห้ง ปูนา ดองแล้ว ดองเองด้วยค่ะ ผักบานๆเท่าเลยค่ะพี่น้องคะ เก็บเอาน้ำหัวน้ำสวน สดกระเทียมดอง เนี่ย เป็นบะแสบแห้ง ขนาด กินสดก็ได้ ลวกก็ได้ วันนี้นัวแห้งค่ะพี่น้องคะ ปูนาดองเนี่ย ตัวพอดีๆเลยเอ้า แซ่บแห้ง แคบหมูกรอบๆดีดี ถั่วฝักยาว อืม เหงื่อแตกเหงื่อแตก อืม นัวแฮง